สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดเมนูแกงต้นบุกใส่หน่อไม้ครับ ไปเก็บผักมาแล้ว ผักอีตู่ ผักขา แล้วก็ใบมะกรูด ใบยานางงามๆ ครับ ต้นบุกไปตัดมาแล้วเมื่อวานนี้ หน่อไม้ก็ต้มไว้แล้วครับ นี่ ใส่หน่อไม้หยังก็ได้ อันนี้อยู่บ้านบ่าวกึ่มมีหน่อไม้กิมซุ่ง บ่าวกึ่มก็ใส่หน่อไม้กิมซุ่งครับ หม้อแหกแตกกระโปะก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว มาสู่ขบวนการเตรียมวัตถุดิบกัน ต้นบุก เบิ่ง ต้นเดียวเด้นี่ ที่บ่าวกึ่มตัดมาเมื่อวานนี่ ชุบชุบ นี่ครับ เอาจักครึ่งหนึ่งก็พอละมั้ง เพราะว่าใส่หน่อไม้นำ เมนูเกี่ยวกับต้นบุกก็เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับเด้อ แกงส้ม เอาไปนึ่งจิ้มแจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้า เอาไปก้อยไปลาบ เอามาแกงใส่หน่อไม้นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิเฮ็ดแกงใส่หน่อไม้นั่นล่ะ นี่ครับ มันสิคันนะครับเด้อ ก่อนปอกอะผู้ใดมีถุงมือ ถุงมืออิหยังล่ะ ถุงมือยางเนาะครับเนาะ คันบ่มีถุงมือยางก็ใส่อันอิหยังก่อนล่ะ ถุงพลาสติกครับ ใส่ถุงพลาสติกห่อมือ บ่าวกึ่มบ่ใส่ดอก เพราะว่าบ่าวกึ่มชินแล้ว นี่ครับ ถ้าเฮาปอกแล้วมันบ่เปื้อนขี้ดินขี้ดอน เฮาก็บ่ต้องล้างนะครับเด้อ นี่ครับ ปอกเลย ถ้าคนเฮ็ดกินบ่เป็นมันสิคันนะครับเด้อ เฮ็ดบ่ถูกสูตรครับ มันสิคันคอได้เข้าโรงพยาบาลพุ้นละ ปากปูปากเจอไปพุ้นละ นี่ครับ มันบ่เปื้อนหยัง เฮาก็บ่ต้องล้างครับ นี่ เวลานี่ก็หั่นท่อนเลย ครึ่งเดียวก็พอเหลือเฟือ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาผ่าแน่ เป็นตอนใหญ่โพด เงอ พี่น้องบองพะโอนมาซื้อบักพร้าวครับ เอาหน่วยอ่อนไปกินนะเด้อ คั้นน้ำยานางแล้วเรียบร้อยครับผม ข้นๆ วัตถุดิบที่สิใช้ในการแกงก็พร้อมแล้วเรียบร้อย ต้นบุก หน่อไม้ ผักอีตู่ ผักขา ไปแกงกันครับบัดนี้ น้ำยานางเดือดแล้ว เฮาเอาต้นบุกใส่ลงไป บ่ต้องคนเด้อครับเด้อ ให้ต้นบุกสุกจัก 70-80% เฮาค่อยตัดคั้นด้วยบักขามเปียกครับผม หลังจากต้นบุกสุกได้ 70-80% เฮาใส่มะขามเปียกลงไปครับ เพื่อตัดคั้นครับผม ตามด้วยเครื่องแกงครับ ใส่เครื่องแกงง่ายๆ แบบสูตรอีสานบ้านเฮาก็ได้เด้อครับเด้อ บุบหอมแดง พริกสด แล้วก็ตะไคร้แค่นั้นแหละ ใส่ได้ครับ ใส่หน่อไม้ลงไป น้ำปลาร้านัวๆ ครับ แป้งนัว รอเดือดอีกเทื่อนึงครับ ถ้าแม่นเฮามีเห็ดเผาะใส่แฮ่งดีเด้อครับเด้อ ไข่มดแดงใส่แฮ่งคัก อันนี้บ่มี ขั้นตอนสุดท้าย ผักขา ผักอีตู่ ใบมะกรูดใส่ลงไปครับ เดี๋ยวสิพาซดแซ่บๆ เด้อ ขาดแต่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเห็ดเผาะใส่คัก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงต้นบุกใส่หน่อไม้ แกงต้นบุกก็ต้องกินอยู่ข้างต้นบุกนี่ละ อันนี้บ่าวกึ่มเอามาปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ต้นใหญ่อยู่ มา สิพากินแซ่บๆ เนี่ย ต้นบุก หวานแซ่บครับ ของดีปีละเทื่อเด้อ ค่อยได้กินสิบอกให้